แม่ เห็นเขาไหม
แม่
แม่
แม่เสือสาว
เออ
เมื่อสักครู่ จ้า คือเมื่อสักครู่นี้มันเป็นอัลบั้มเป็นเพลงในอัลบั้มของเราเลยค่ะก็เป็นอัลบั้มเดบิวตอง
เออ ใช่
เอฟ หกเดียอัลบั้มซึ่งวางแผงแล้วไม่ทราบว่าซื้อกันหรือยังคะ
เออ
ขอบคุณมากค่ะบางคนร้องได้บางคนร้องไม่ได้ถ้าเกิดยังไงก็ฝากฟังทุกเพลงด้วยนะคะ
ยังไงก็ต้องร้องให้ได้นะคะ บังคับกันเลย
เพราะว่าเวลามาดูเนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตทั้งหมดหกคนหรือสิบสองคนก็แล้วแต่ถ้าร้องไม่ได้สักเพลงหนึ่งมันจะไม่สนุกเลยไง
อ่ะ ใช่ค่ะ
นะคะฝากด้วยเดี๋ยว
เออ เออนั่นแหละ
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวฟังอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะเป็นเพลงในอัลบั้มเหมือนกันนะคะก็ เดี๋ยว
นั่นแหละรู้เปล่าติดชาร์ตแล้วนะเพลงตัวเองติดชาร์ตแล้วนะ
ติดเหรอ ติดชาร์ตเหรอ
ของอะไรก็รู้แต่ติดแต่ติดแล้วโอ้
โอ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม จะผิด
อุ้ยได้ข่าวนะได้ข่าวว่าได้ข่าวว่านักร้องไม่ได้ไม่ได้ขายเสียงขายหน้าตานะคนนี้
ใช่ไหมใช่ไหมเพลงนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวให้ฟังเพลงเลยแล้วกันนะคะ เอาใครร้องได้ช่วยกันร้องได้ไหม